วิทยาลัยการจัดการอุตสาหกรรมบริการ เปิดรับนักศึกษาใหม่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระบบ Admission รอบที่ หนึ่ง Portfolio แล้วนะคะ โดยมีหลักสูตรที่เปิดรับสมัครดังต่อไปนี้ค่ะ หลักสูตรนานาชาติจะมีทั้งหมด สาม หลักสูตร นั่นก็คือหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาธุรกิจดิจิทัลระหว่างประเทศ โดยมี สอง วิชาเอกคือ วิชาเอกการจัดการธุรกิจดิจิทัล และธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตจะมีทั้งหมด สาม สาขา นั่นก็คือ สาขาธุรกิจการบิน สาขาการจัดการท่องเที่ยว และสาขาการจัดการโรงแรม ซึ่งการจัดการโรงแรมจะมี สอง วิชาเอกค่ะ คือ หนึ่ง วิชาเอกนวัตกรรมการโรงแรม และธุรกิจภัตตาคารและการจัดเลี้ยงค่ะ และหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ โดยหลักสูตรนี้จะเรียน สอง ภาษาค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นหลักสูตรภาษาไทยค่ะ ซึ่งเป็นหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต จะมี สอง สาขานะคะ นั่นคือสาขาการจัดการโรงแรมและธุรกิจที่พัก และสาขาการจัดการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการค่ะ ซึ่งในรอบ portfolio นี้นะคะ น้องๆจะต้องสมัครในระบบ Admission ก่อนวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และจะต้องลงทะเบียนในระบบ TCAS ซึ่งสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งถ้าน้องๆคนไหนสนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ไปสมัครได้เลยค่ะ และถ้าอยากได้ข่าวสารเพิ่มเติม หรือว่าอยากติดต่อสอบถามสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยค่ะ หนึ่งข้อมูลสำคัญ นั่นก็คือน้องๆสามารถเลือกเรียนได้ทั้งที่กรุงเทพมหานคร และวิทยาเขตนครปฐมตามสะดวกเลยค่ะ